คาดว่าน้องน่าจะถูกจัดฉากฆ่าเพราะว่าประเด็นคือตอนแรกบอกน้องตกตึก
ค่ะ
แต่มันมีข้อพิรุธแล้วตึกที่น้องไปอยู่ใบเฟิร์นไปอยู่ตึกสแกมเมอร์
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับขอดูโพสต์เรื่องนี้ก่อนมีภาพนิ่งที่เขาลงเอาไว้ นี่น่าจะเป็นตึกซึ่งถูกจัดฉากว่าน้อง ตกตึกลงมาตายแต่กำลังสงสัยว่าจริงๆแล้วน้องอาจจะถูกทำร้ายแล้วจัดฉากหรือไม่เรื่องใบเฟิร์นเนี่ยมีที่ไปที่มานะครับคุณผู้ชมเห็นตึกตรงนี้ใช่ไหมครับคือถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนตายน้องใบเฟิร์นหรือน้องกนกวรรณฉลวยแสงครับคุณผู้ชมครับน้องเป็นคนขอนแก่นโดยพยานในที่เกิดเหตุอ้างว่าได้ยินเสียงดังโครมและมีผู้หญิงคนหนึ่งนอนหายใจอยู่สุดท้ายเสียชีวิตอาคารนี้เห็นบอกเจ้าของตึกเนี่ยคือศุลกากรชาวกัมพูชาและปล่อยให้คนจีนเช่าการตายของใบเฟิร์นคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
มันมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือตัวของน้องเองเนี่ยการที่ไปอยู่ที่กัมพูชาทีมงานช่วยหยุดเป็นภาพเปิดเพจหน่อยครับอันนี้เราวงกลมตึกมาให้ดูนะฮะแล้วกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่านี่ตัวตึกเนี่ยที่เขาบอกน้องตกลงมาเนี่ยจากชั้น3และน้องเนี่ยอายุ26ย่าง27นี่ฮะคำถามก็คือตอนที่น้องตกลงมาเนี่ยทีมข่าวของเราเนี่ยได้มีโอกาส เดี๋ยวค้างภาพเพจเอาไว้นะแล้วเราไปคุยกับพี่เบิร์ต เนี่ยก็คือทีมงาน IMF ศูนย์ประสานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนภาคตะวันออกนี่อีกศพหนึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้น้องต้าจำได้ใช่ไหมน้องต้าที่บอกว่าโดนช็อตไฟแล้วน่าจะเผาไปแล้วที่กัมพูชาแต่ยังเอาศพออกมาไม่ได้เคสของน้องโหแล้วน้องหน้าตาสวยมากเลยนะเมย์ดูจากรูปน้อง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะสวย
ไหนลองเปิดภาพน้องขึ้นมาสักนิดหนึ่งเห็นบอกว่าตัวของพี่เบิร์ตเองเพราะตอนนี้ญาติๆเขาทราบเรื่องหมดแล้วถูกไหมฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยพี่เบิร์ตบอกว่าตอนแรกเนี่ยตอนเช้าทีมงานของพี่เบิร์ตในเขมรบอกว่ามีผู้หญิงตกตึกเนี่ยนะครับน่าจะประมาณชั้น3หรือชั้น4เนี่ยแหละหลังจากนั้นพี่เบิร์ตก็ไล่เช็คครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวของคนที่ตกลงมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะคือเป็นใครอะไรยังไงจนกระทั่งพี่เบิร์ตเองเนี่ยทราบมาว่าน่าจะเป็นตัวน้องใบเฟิร์นและมันมีข้อพิรุธเดี๋ยวทีมงาน ขึ้นอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนี่ตัวตึกอันนี้ที่เราเปิด Google ให้ดู ตึกที่น้องตกที่บอกว่าจากชั้น3เปิดเพจต่อมาฮะที่มาของตึกที่น้องตายแล้วถูกสงสัยว่าน่าจะจัดฉากให้ตกตึกแต่น้องอาจจะถูกซ้อมเนี่ยนะฮะขอเต็มจอครับ ขอข้อมูลเต็มจอครับ คุณผู้ชมครับโดยเบื้องต้นเห็นไหมฮะหน้าต่างที่แย้มเอาไว้เนี่ยประเด็นคือเจ้าของตึกเนี่ยเป็นศุลกากรและในตึกนี้ที่น้องตายเห็นบอกว่าปล่อยให้ทำหลายธุรกิจถูกไหมฮะ
ค่ะ
และที่น่าสนใจคือห้องพักของน้องใช้เป็นห้องเทรดหุ้น
ค่ะ
นี่คำว่าเทรดหุ้น แสดงว่าก็น่าจะเป็นเหมือนกับกลุ่มที่มีการบังคับให้น้องทำหรือไม่แล้วมันคือการเทรดหุ้นเทียม
อืม
ก็คือไม่มีจริงเหมือนกับเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าอันนี้มันจะสอดรับกับคุณผู้ชมฟังเรื่องน้องใบเฟิร์นดีๆนะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้มีเรื่องหนึ่งมันมาสัมพันธ์กับคนไทยซึ่ง
ค่ะ
ต้องบอกว่า เป็นคนที่เทรดเหมือนกัน
ค่ะ
และสุดท้ายเสียไปอีก10 ล้าน ถึงแม้น้องตายแล้วเนี่ยจะเป็นคนละเรื่องกับที่คนไทยเสียไป10 ล้านเนี่ยนะแต่ลักษณะเนี่ยมันน่าสนใจว่าเคสของน้องที่ตายเนี่ยเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะไม่อยากเต็มใจทำงานและสุดท้ายก็เลยโดนทำร้ายและจัดฉากมาว่าเหมือนกับตกตึกประเด็นคืออย่างนี้ตกตึกเนี่ยคือทำตัวเองหรือถูกโยนลงมา
ค่ะ
ขอเปิดข้อสังเกตพิรุธคดีน้องใบเฟิร์นที่ตายเนี่ยครับเปิดเพจขึ้นมาอีกเพจหนึ่งนี่อ่ะให้ดูเต็มๆมันมีข้อพิรุธการตายของผู้หญิงคนนี้มีอะไรบ้างครับเมย์
พี่เบิร์ต IMF นะคะศูนย์ช่วยเหลือตั้งข้อสังเกตบอกว่า 1. เป้ากางเกงมีร่องรอยของการถูกกระชากขาดเหมือนการต่อสู้หรือเปล่า 2. ถ้ากระโดดลงจากตึกไม่น่าจะลงมาสู่พื้นด้วยท่าแบบนี้หรือไม่นอนหงายแบบนี้เนี่ยนะคะเหมือนมีการโยนลงมาหรือเปล่า 3. ก็คือไม่มีเลือด
คืออย่างนี้โทษทีจากขอแทรกหนึ่งคือถ้าตกลงมาจากชั้น3เนี่ยต้องไม่นอนท่าเนี้ยเขาบอกว่าขามันต้องหักหรือผิดรูปใช่ไหม
และ ค่ะ อาจเป็นไปได้
แต่จริงๆแล้วคือลักษณะการตายของน้องไม่มีอะไรเลยพี่เบิร์ตบอกจึงมองว่าน่าจะถูกทำร้ายแล้วจับโยนลงมาคือถ้าตกลงมาจริงขาต้องหักแขนต้องหักแต่แขนขาไม่หักแต่เหมือนกับโยนป๊อกลงมาเลยให้ตายทีเดียวเอาเปิดภาพตึกหน่อยฮะล่าสุดที่น่าตกใจคือ คุณผู้ชมครับ ก่อนน้องจะตาย กำลังสงสัยว่า น้องเนี่ย ถูกเชื่อมโยงว่าการเทรดหุ้นในตึกเขมรธุรกิจมืดอันเนี้ยเงินหายไป18ล้านเม
ใช่ค่ะ
หายไป18ล้านนะฮะและนี่หรือเปล่าซึ่งคนคุมตึกอาจจะสงสัยว่าใบเฟิร์นเกี่ยวข้องหรือไม่
อืม
และ จับโยนลงมาเลย แล้วปรากฏว่าไอ้18ล้านเห็นบอกว่ามันไปไหลเข้ากับบัญชีม้าคนหนึ่งชื่อว่านายสมนึกใช่ไหมเม
ใช่ค่ะคือพี่เบิร์ตนะคะบอกว่าเท่าที่ตามได้ข้อมูลมาเห็นว่าน้องอาจจะไปมีส่วนพัวพันกับเงินของการเทรดหุ้นที่หายไป18ล้านปรากฏข้อมูลว่ามีน้องผู้หญิง2คนก็คือ1เป็นน้องใบเฟิร์นที่เสียชีวิตกับอีกคนนึงก็คือเพื่อนของน้องใบเฟิร์นเป็นแอดมินของบริษัทนี้แล้วมันมีการโยกเงินออกจากบัญชีหนึ่งไปหาบัญชีหนึ่งซึ่งเป็นบัญชีม้าก็คือนายสมนึกซึ่งพี่เบิร์ตบอกมีข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีทั้งหมดทั้งชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีทั้งหมดและส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะแต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าเป็นข้อมูลระหว่างประเทศหลายอย่างจึงอาจจะทำได้ไม่หมดต้องประสานกันระหว่างสองประเทศ
โดยน่าสนใจก็คือพี่เบิร์ตบอกว่า แสดงว่าการเทรดหุ้นตัวเนี้ยน้องไปทำในเขมรคือกำลังสว่าน้องอาจจะเทรดแล้วเงินเนี่ยมันไม่กลับมา
อืม
มันหายไป18ล้านใช่ไหม
ค่ะโยกไป
น่าสนใจคือพี่เบิร์ตบอกว่าเงินเนี่ยมันถูกโยกเนี่ยนะฮะจากในกอไก่โยกไปในโต้งแล้วก็โยกไปหาในเต่าและสุดท้ายเนี่ยพวกนี้มันคือบัญชีม้าหมดเลยแสดงว่าเงินเนี่ยมันน่าจะไหลไปหลายบัญชีเนี่ยฮะ18ล้านขณะเดียวกันเนี่ยตอนที่พยายามจะตามหาญาติโทรไปแต่ญาติก็ยังไม่รับสายขณะเดียวกันตึกที่คุณผู้ชมเห็นตึกนี้สำหรับกัมพูชาถือว่าเป็นตึกผิดกฎหมายเพราะเป็นการหลอกคนเหมือนกันและการหายตัวไปขออภัยการตายของน้องน่าจะเกี่ยวกับการหายไปของเงิน18ล้านเบื้องต้นเนี่ยนะครับเห็นบอกว่า
ค่ะ
คนในเขมรบอกตอนนั้นเนี่ยไปเจอศพน้องแล้วอ้างว่าน้องเมายาใช่ไหม
ใช่พยายามปล่อยข่าว
อ้างว่าน้องเมายาปล่อยบอกเนี่ยน้องเมายาน้องก็เลยกระโดดลงมาจากชั้น3แต่ พี่เบิร์ตบอกไม่เชื่อ
อืม
เพราะเมื่อเงินเทรดหุ้นหาย18 ล้านน้องอาจถูกจับฆ่าแล้วโยนลงมาฮะ
ค่ะ
ไล่เช็คดูมันมีข้อมูลที่เราโพสต์หลังจากที่เราโพสต์เพราะเราจะเป็นคนที่ไวในโลกโซเชียลในส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราโพสต์เนี่ยคนที่อยู่ข้างในแล้วก็ทีมงานสายลับสายข่าวเราหรือคนที่เขาเป็น FC เราตามอยู่เขาก็จะไล่ส่งข้อมูลมาข้อมูลมันมา2ด้านด้านแรกก็คือมันเป็นด้านที่ไม่ดีเขาก็เหมือนกับเขาจะปกปิด ตึกนี้ว่าไม่มีการทำอะไรผิดกฎหมายโดยการปล่อยข่าวว่าน้องเอาเมายาและโดดลงมาเองซึ่งเราเห็นสภาพศพน้องแล้วเนี่ยเรามองแล้วว่ามันไม่ใช่เพราะว่ากางเกงตรงเป้าเนี่ยมันมีการกระชากแล้วมันมีการขาดพอมันขาดเสร็จปุ๊บเราก็มองว่าและอย่างคนตกตึก 3-4 ชั้นเนี่ยในลักษณะการตกต้องไม่ลงท่านี้อาจจะมีการขาหักขาบิดแล้วมีเลือดแต่นี่คือไม่มีเราก็เลยสันนิษฐานด้วยตัวเราเองว่าเพราะเราเจอเคสลักษณะนี้มาอยู่เรื่อยๆเรามองว่าอาจจะมีการทำร้ายร่างกายกันถึงแก่ชีวิตแล้วก็จับโยนลงมาเนี่ยน่าจะเป็นไปได้สูงเพราะว่าเสื้อผ้าน้องมันมีเรื่องของการขาดด้วยประมาณนี้ครับแล้วก็เลยไปไล่ประสานข้อมูลพอสืบไปสืบมาสืบไปสืบมาก็มีทางข่าว ที่อยู่ในตึกนี้ผมมีข้อมูลหมดเลยนะครับแล้วก็ผมส่งให้ นายตำรวจท่านหนึ่งไปละว่าให้เช็คยอดเงินหน่อยว่ามันมีข้อมูลของน้องเนี่ยเกี่ยวกับ เงินเทรดหุ้นที่หายไป18ล้านมีเงิน18ล้านที่หายไปแล้วก็น้องสองคนเนี่ยหนึ่งในสองคนเนี่ยมีการเกี่ยวโยงเพราะว่าน้องเป็นแอดมินอยู่ที่บริษัทนี้มันมีเงิน การโยกเงินออกจากนายกอไก่ไปหานายโต้งแล้วไปเข้าบัญชีในตอเต่าเนี่ยไปเข้าบัญชีหนึ่งซึ่งบัญชีเนี่ยเป็นบัญชีม้าแล้วผมก็มีข้อมูลของชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีม้าทั้งหมดมีหมดเลยตอนนี้เราส่งให้ตำรวจดำเนินการลองเช็คดูแต่ท่านก็บอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ข้อมูลระหว่างประเทศเนาะมันอยู่ต่างประเทศมันไม่สามารถทำอะไรได้
คุณผู้ชมครับล่าสุดเราไปเช็คภาพในโซเชียลของน้องใบเฟิร์นนะฮะ โอ้น้องหน้าตาดีมากเลย
อืม
คุณผู้ชมฮะ คือรู้สึกน้องจะโพสต์ล่าสุดคือเดือน3หรือเปล่าใช่ไหม
มีนาใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นช่วงเดือน3เลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็ในภาพเนี่ยเดี๋ยวลองขึ้นภาพอื่นๆหน่อยน้องก็เหมือนกับอยู่ในร้านอาหารแล้วก็เหมือนกับอยู่ในห้อง
ค่ะ
เอาขึ้นภาพเลยครับทีมงานครับขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ภาพพวกหมูโป้งหมูปิ้งใช่ไหมไม่แน่ใจอาหารที่น้องโพสต์ขึ้นประกอบมาหน่อยเนี่ยฮะ นี่น่าจะเป็นช่วงเดือนมีนา
อืม
แล้วก็ไม่มีใครติดต่อน้องได้อีกเลยจนกระทั่งมาเจอว่าน้องตกตึกตายล่าสุดทีมข่าวของเราตามไปที่บ้านที่ขอนแก่นเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าไปเจอกับ
ค่ะ
ใครเนี่ยคุณสราวุธเองเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วแกเป็นเพื่อนใช่ไหมเป็นน้าใบเฟิร์น
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่านี่สวยมากนะใบเฟิร์นอ่ะ เขาบอกว่าใบเฟิร์นเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้อยู่กับญาติเห็นบอกว่าน้องจากบ้านไปตั้งแต่ตอนม.2 แล้วไม่กลับมาอีกเลยฮะคุณสราวุธบอกว่าก็ไม่เคยเห็นเพื่อนใบเฟิร์นด้วยเนี่ยนะฮะตั้งแต่ใบเฟิร์นย้ายไปอยู่กับแม่ที่ตรังก็ขาดการติดต่อเป็น10
ค่ะ
ปีวันนี้มาทราบข่าวว่าหลานตายคืออย่างนี้ภาพตอนที่เราเปิดให้ดูอ่ะเดี๋ยวขวามือลองเปิดภาพสภาพตึกกับตอนเจอร่างน้องหน่อยที่เป็นวิดีโอ เขาบอกว่าดูจากสภาพศพ คือลักษณะเนี่ยกางเกงฉีกขาดและมีการใช้เสื้อคลุมหัวเอาไว้เขาบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงคือคนตกลงมาเนี่ยเหมือนกับเสื้อคลุมหัวใช่ไหมและเสื้อเหมือนฉีกขาดเขาก็บอกเป็นไปได้ไหมว่าหลานน่าจะถูกจับโยนลงมาเพราะไม่ทำการบางอย่างมีเสียงทางด้านของคุณน้านะครับลองฟังดูหน่อย
ม.2 ครับ
ยาวเลย
พ่อมันก็ไปหาแม่เขาแกก็ไม่รู้เหมือนกัน
วันที่ว่า
แม่ก็ไม่รู้เหรอคะ
ครับ
ใครจะเป็นคนไปรับศพนะคะ
นี่ครับป้าคนนี้แหละ
ป้าเหรอคะ
ครับ พ่อ
อ๋อ
พี่สาวคนของแม่
อืม
ครับแกไปหาเพื่อนอยู่บุรีรัมย์พอดี
ค่ะ
อยู่ใกล้กันพอดีก็เลยจะให้แกไปรับอันแม่แกโทรไป
อะไรอะคะ
ว่าหลานเสียแล้วได้ยินแต่ว่าอยู่ อะไรไปทำงานอยู่ที่ไหนไม่รู้
อืม
ผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับหลานกับก็อยากดูอยากรู้สาเหตุเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้ารู้ได้
อยู่กรุงเทพพี่อยู่แถวไหนคะ
พวกแกอยู่ หลายที่
อ๋อ
เพราะแกย้ายที่
เดี๋ยวรับโทรศัพท์มาเนี่ย
มันก็ อันนี้อยู่ครับ
เหมือนมันเหมือนโดนทำร้าย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
คือเดาว่าคาดเดาว่าน่าน้องน่าจะโดนทำร้าย
มันก็เหมือนเลยครับ ใช่อยู่
เป็นไปได้ไหมถ้าแกจะกระโดดลงมาเอง
อันนี้ก็มี ได้อยู่ครับเพราะแกก็เป็นคน ดื้อคนหนึ่งอ่ะ
ใจเด็ดอยู่
ครับม.2
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยตัวเพื่อนนะฮะของน้องเองวันนี้ทีมข่าวเราไปเจอนะฮะเป็นเพื่อนบ้านชื่อว่าคุณพัชรีคุณพัชรีเนี่ยเขารู้จักกับน้องใบเฟิร์นตั้งแต่ป.6 เขาบอกว่าแขนใบเฟิร์นเนี่ยถ้าดูจากสภาพศพเหมือนกับจะโดนทำร้ายขณะเดียวกันเนี่ยยอมรับว่าสงสารครับแล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเรื่องการไปทำงานในกัมพูชาไม่มีใครรู้เลยนะเมย์ว่าไปทำอะไรเพราะน้องพลัดถิ่นไปเนี่ยก็คือหลายสิบปีแล้ว
แกก็อยู่บ้านแกนี่แหละเวลาไป ไหนแกก็ออกไปของแกไปกับเพื่อนแกเฉยๆอย่างนี้ค่ะแกก็ไปโรงเรียนแกก็ ธรรมดาแกก็อยู่บ้านเฉยๆนี่แหละก็ตกใจอยู่ค่ะเพราะว่าเคยเห็นแกตั้งแต่เด็ก แกเป็นสาวแกก็ไม่ได้อยู่นี่แกก็ไปแข่งกับแม่อยู่นี่เขาไปตั้งแต่ เริ่มจะเป็นสาวตั้งแต่ออกโรงเรียนเนี่ยไปกับแม่เขา ค่ะ ตอนนั้นเขา
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้หลังจากที่ใบเฟิร์นตายไปแล้วเนี่ยนะฮะเข้ากับว่าตอนนี้ศพยังเอากลับมาไม่ได้ล่าสุดเนี่ยเราโทรศัพท์ไปหาแม่น้องนะฮะปรากฏคุณแม่น้องน่ากำลังจะต้องมาที่สระแก้วมั้งเพราะว่าจะต้องรีบกลับมาประสานพี่เบิร์ตเพื่อเอาศพน้องกลับประเทศไทยคุณแม่วันนาฮะแกร้องไห้ไปตลอดทางเลยแกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือก่อนหน้านี้ลูกไม่ได้บอกนะฮะว่าทำงานอะไรเพราะแม่เองเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งกับเรื่องลูกถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาลูกโทรมาขอเงิน 20,000 โดยบอกแม่ติดลบและ เห็นว่าลูกเนี่ย ขนของออกจากคอนโดย่านเสรีไทยไปแล้ว แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่านี่แม่แสดงว่าแม่คิดว่าลูกเนี่ยน่าจะอยู่ที่กรุงเทพป่ะเมย์
คือเห็นคือน้องอ่ะมีคอนโดอยู่แถวแถวเสรีไทยกรุงเทพค่ะแล้วน้องเพิ่งจะโทรศัพท์มาขอเงินคุณแม่ 20,000 ที่ว่าเนี่ยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเองบอกว่าติดลบหนักใช่ไหมคะแต่ว่าคุณแม่รู้แค่ว่าลูกไม่ได้อยู่คอนโดที่เสรีไทยแล้วคุณแม่ก็เลยไปขนของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ากับอุปกรณ์เครื่องนอนกลับบ้านที่จังหวัดขอนแก่นก็มารู้ว่าลูกซื้อคอนโดแถวเสรีไทยต่อจากเพื่อนแล้วมีปัญหากันเรื่องซื้อคอนโดแล้วก็มีหมายศาลมาที่คอนโดแม่ไม่รู้เป็นหมายอะไร
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมพวกสแกมเมอร์หรือบัญชีม้าจะโดนหมายจับหมดเลยเนี่ยนะฮะหมายศาลหมายเรียกแล้วไม่มาก็เป็นหมายจับแสดงว่าน้องน่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการสแกนหน้าด้วยหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หรือจะเป็นบัญชีม้าหรือถูกเขาเรียกว่าอะไรนะฮะน่าจะไปเปิดบัญชีด้วยหรือเปล่าสุดท้ายหมายมาแม่ยอมรับเนี่ยนะครับว่าพอรู้ข่าวว่าลูกตกตึกทำอะไรไม่ถูกร้องไห้กำลังเดินทางไปที่สระแก้วเพื่อจะรับศพลูกกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ขอนแก่นถามว่าแม่ไม่รู้จริงเหรอน้องไปทำเป็นคอลเซ็นเตอร์ไหมแม่บอกอันนี้แม่ไม่รู้จริงแสดงว่าแม่รู้ตอนสุดท้ายคือลูกอยู่กรุงเทพ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็หายไปเลยคิดว่าลูกทำงานและลูกไม่บอกรู้ว่าลูกช็อต 20,000 แปลกนะ
อืม
ถ้าสมมติน้องเอาเงินเข้าไป18 ล้าน ทำไมน้องต้องขอแม่อีก 20,000 ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ฮะเพราะเขาบอกว่าตึกนี้เนี่ยก็คือ เทรดหุ้น
อืม
แล้วเงินหายไป18 ล้าน
ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงคุณแม่ทางโทรศัพท์นะครับ
สิ้นเลยหูแต่ว่าเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพซื้อคอนโดเสรีไทยซื้อต่อหมู่
จ้ะ
แล้วตอนนี้คือว่าหมู่หักเหลี่ยมกันเฮาบ่ฮู้ว่าหักเหลี่ยมจังไดมันมีหมายศาลน้องบอกแค่ว่าอย่ายุ่งเรื่องของน้องไปขนของน้องมาให้หยังเดี๋ยวน้องจัดการเองแล้วก็น้องก็หายไปเลยเขาจะบอกว่าตอนนี้มีปัญหาเงินบ่มีแล้วแม่เงินบ่มีแล้วแม่แล้วถามว่ามึงไปติดลบหยังหลายแท้
แล้วขอเงินทางบ้านบ่คะ
ค่อยขอแม่เที่ยเดียวนึงจ้ะ
หลายบ่คะแม่
ขอแค่20,000จ้ะ น้องหายล่าสุดเพิ่นบอกว่าโทรศัพท์เพิ่นหายมีคนเอาโทรศัพท์ลักโทรศัพท์เพิ่นไป
ตอนนี้เขาต้องรับศพก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะสอบปากคำเล็กๆน้อยๆว่ามีหยังแล้วเขาจังสินัดมาสอบที่หลังอะนะค่ะแม่
ค่ะ
ตอนนี้แม่เข้มแข็งก่อนเด้อหนูแสดงความเสียใจน้ำเด้อแม่เด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวหนู
ใจสลายมีลูกอยู่ผู้เดียวนึง
จ้าแม่
ทั้งสิ้นเลย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวแม่จะมาถึงน่าจะถึงตอนกลางดึกคืนนี้แหละหลังจบรายการเดี๋ยวไงเรากำลังตามเรื่องของน้องใบเฟิร์นนะฮะเพราะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่จริงเนี่ยเงินเนี่ยที่ถูกสงสัยว่าโอนไปบัญชีสมนึกเรายังตามสมนึกไม่เจอเดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าจะตามให้นะฮะว่าสมนึกเป็นใครเพราะเราได้ที่อยู่บัตรประชาชนมาแล้วแต่ยังหาตัวไม่เจอนะฮะที่บอกว่าปลายทางเงินมันมาจบที่สมนึกเนี่ยนะฮะแล้วน้องก็ตายอยู่ที่เขมรล่าสุดการตายของน้องต้าครับคุณผู้ชมฮะอ่ะ เปิดไทม์ไลน์ของน้องต้ามาหน่อยก่อนจะตายน้องต้าเนี่ยทางพี่เบิร์ตอีกเหมือนกันได้รับการประสานว่าตัวของน้องต้าน่าจะถูกช็อตไฟฟ้าและศพของน้องน่าจะโดนเผาน้องเองเนี่ยทำงานให้กับกลุ่ม ที่เขมรแล้วมีคนจีนเนี่ยเป็นคนคุมสุดท้ายสายของพี่เบิร์ตเนี่ยก็ถ่ายรูปหน้าคนจีนมาได้แล้วก็เอาภาพเก่าของน้องเนี่ยตอนที่ทำงานอยู่ในเขมรขอภาพน้องที่ห้อยบัตรด้วยครับเพราะว่ามันจะเป็นรหัสบัตรว่าน้องอยู่ตึกไหนอะไรยังไงนี่ก็ตายอีกศพหนึ่งอีกเหมือนกันแล้วยังไม่ได้ร่างกลับมาแล้วร่างคาดว่าน่าจะโดนเผาไปเป็นที่เรียบร้อยจากการโดนช็อตไฟใช่ไหมเพราะน้องเองเนี่ยเห็นบอกว่าไม่อยากทำงานนี้และสุดท้ายก็เสียชีวิตล่าสุดขอภาพบัตรน้องหน่อยสิครับ มันมีภาพบัตรต่างๆของน้องอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมตึก U1 นี่รหัสคือ139ล่าสุดเราเจอคุณย่าแล้วนะครับคือตอนแรกเนี่ยมีข้อมูลบอกย่าป่วยติดเตียงปรากฏย่าไม่ได้ป่วยติดเตียงและวันนี้กรมการปกครองไปแจ้งย่าตั้งแต่ตอนเช้าบอกว่าน้องต้าตายแล้วที่เขมร
ค่ะ
โดยล่าสุดเนี่ยวันนี้ทางคุณย่าเล่าให้เราฟังเลยเม เพราะว่าเห็นบอกว่าเลี้ยงต้ามาตั้งแต่ต้าอายุ8เดือน
ค่ะ
คุณย่าบอกว่าพ่อกับแม่เขาไปมีครอบครัวใหม่ทิ้งหลานเอาไว้ให้จนกระทั่งก่อนต้าจะไปกัมพูชาย่าเองเนี่ยเห็นบอกว่าหลานน่าจะไปหาเงินใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะคือเลี้ยงมาตั้งแต่8เดือนแต่ว่าต้าค่อนข้างดื้อนะคะตอนสักอายุประมาณ 14-15 ปีน้องต้าก็เก็บข้าวเก็บของจากบ้านไปหางานทำที่กรุงเทพตอนนั้นรู้แค่ว่าต้าไปทำงานก่อสร้างแล้วก็รับจ้างล้างจานนะคะแล้วก็ที่บอกว่ามีลูกอันนั้นคือลูกติดของผู้หญิงที่มาคบกันที่เป็นแฟน
นี่
ค่ะ
ขอ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอันหนึ่งขอหน้าคนจีนหน่อยที่พี่เบิร์ตส่งมาให้อะหน้าคนจีนที่คาดตาที่เขาบอกว่าเขาสันนิษฐานว่าไอเนี่ยเป็นคนช็อตไฟน้องปรากฏถามบอกย่าแล้วย่ารู้เปล่าว่าเขาไปเขมรย่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าหลานชายไปทำงานเขมรเพราะเห็นหลานเล่าแค่ว่าไปทำงานกับคนจีนจึงเดาว่าหลานน่าจะไปจีนก็ยังติดต่อกับย่าได้แต่หลังจากนั้นประมาณ1สัปดาห์ต้าขาดการติดต่อไปเลยย่าพยายามโทรศัพท์ไปหานะครับแต่ปรากฏไม่มีใครรับสายเลยรู้สึกเป็นห่วงแสดงว่าวันนี้กรมการปกครองเลยไปบอกว่าตายแล้ว
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกว่าร่างของต้าอ๋อยังไม่ได้เผาย่าบอกร่างยังเก็บไว้ที่กัมพูชาใช่ไหม
ค่ะ
แต่การจะเอาร่างกลับมาต้องเสียเงินนี่ฮะ และยังไงต่อเม
คือคุณย่าก็บอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ถ้ามีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีการทำเอกสารหลายขั้นตอนและลูกชายของคุณย่าก็ไม่ได้มีท่าทีสนใจอะไรเลยนะคะเพราะเข้าใจว่าลูกชายของคุณย่าก็คือพ่อของน้องต้านี่แหละ
อ้าว
ซึ่งพ่อของน้องต้าไปมีครอบครัวใหม่แล้วก็คุณย่าก็เลยบอกว่าเหนื่อยเพราะไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครลูกชายคนโตของคุณย่าก็ไม่สนใจลูกชายคนเล็กก็ป่วยจิตเวช
เฮ้ย
คุณย่าก็ลำบากเพราะไม่มีรายได้ประจำเดือนหนึ่งรับจ้างเก็บผักตามรอบแค่ 12-15 วันได้รับค่าจ้างวันละ300 บาทเดือนหนึ่งก็มีเงินแค่ 3,600 ถึง 4,500 ก็เลยอยากจะวอนเจ้าหน้าที่ไทยให้ช่วยเหลือนำร่างหลานชายกลับมาหน่อย
ตายแล้ว ลูกคนเล็กก็ป่วยจิตเวช
ใช่ค่ะ
พ่อเจ้าต้าก็ไม่สนใจ
ก็ไม่สนใจไปมีครอบครัวใหม่
แล้วก็ปล่อยศพหลานคาอยู่ที่เขมรเลยเอ๊ะแล้วรัฐจะทำยังไงเพราะวันนี้เราถามพี่เบิร์ตด้วยนะเห็นบอกว่าพี่เบิร์ตเองเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้รัฐต้องเข้ามาช่วยเพราะเขาเองก็เป็นกลุ่มซึ่งเหมือนกับจิตอาสา
จิตอาสา
เกาหลีเนี่ยเอาเครื่องบินไปรับเลย
ค่ะ
ใช่ไหมของไทยเราศพแช่อยู่เขมร นี่ฮะ ไหนฟังเสียงคุณย่าเปิดใจหน่อยฮะ
ได้ยินแต่บอกว่าแม่ไป อะไรนะโมเมนต์กัมพูชาไม่เห็นเลขเขาบอกอะ ไปจีนเขาว่าอย่างเงี้ยนะห้ามชาวบ้านแม่ว่าไปจีนเนาะ ไปจีนนะไปกับคนจีนว่างั้นเอาเราไปได้ยังไง
นานหรือยังจ๊ะแม่ที่น้อง
โอ้นานนานนานแล้วก็ บ่แล้วบ่ปีที่แล้วเนี่ย2 ปีก่อนนั่นน่ะ เอาแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นอย่างที่เขาข่าวกันนั้นบอกบ่ใช่บ่ใช่มันว่าอย่างนี้นะ อย่างนี้เขาข่าวกันนะเป็นแล้วมันอันตรายเด้อลูกแล้วก็ไปพักหนึ่งก็โทรมาคุยได้อีกหน่อยเขาจะโทรมาคุยเล่นตามทุกคืนนะ ช่วงไปใหม่ๆอ่ะ เราก็สบายใจเนาะพอ อีกพักหนึ่งเงียบไปเลย เราก็ติดต่อไม่ได้หมู่บ้านเนี่ย เขาดูโทรศัพท์กันเป็นอะไรกันเป็นแล้วเขามาบอกวันเนี้ย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านน่ะ ว่าเขาเอารูปมาให้ดู ใจตกตั้งแต่ตอนเขาเอารูปมาให้ดูแล้วล่ะเนาะ ว่ามันใช่ไหม มันก็ใช่หลานเราดีละ ใจเราก็บดีแล้ว เรื่องอ่ะ เพิ่งเกิดกับลูกชายคนเล็กไปเนี่ย มันซ้ำอ่ะมันซ้ำมันซ้ำ คนเล็กก็สติเสียน่ะอยู่โรงพยาบาลโดนมัดไว้น่ะ แล้วอยู่คนเดียวไม่มีที่ปรึกษา คิดคนเดียวอยู่คนเดียว เขาบอกว่าค่อยช่วยเหลือกันไปนะ แต่ยังสับสนนะย่าเขาพูดตอนนั้นย่ายังฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องอะแม่ย่าสับสนอะ ย่าก็บอกผู้ใหญ่บ้าน ฝังไว้ให้แม่หน่อย เพราะว่าเราสับสนละเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ มันหลายอย่างมัน ประดังเราเจ็บด้วยเนาะ ผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยตอบ ว่า ตอนเนี้ย รอพ่อเขา โทรไปบอกพ่อเขารอพ่อเขา เอาทะเบียนบ้านมาให้จะได้แวว ศพลูกขึ้นมามันก็ไม่มา ถ้าจะเอาเป็นร่างมา มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคุณย่าว่างั้น ย่าจะไปเอาค่าใช้จ่ายที่ไหนย่าก็บ่มีย่ารับจ้างกิน ได้ยินแต่บอกว่าแม่ไป อะไรนะโมเมนต์กัมพูชาหรือ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวลองดูหน่อยเพราะตอนนี้คือประเด็นเนี่ยข้อมูลจากพี่เบิร์ตเนี่ย
ค่ะ
คือไม่แน่ใจคือถ้าเรารู้ว่าศพอยู่ที่ไหนเนี่ยผมว่าน่าจะพอเอาศพกลับมาได้ถูกไหมฮะแต่ก็อย่างที่บอกคือตอนนี้คือมันกว้างมากข้อมูลก็คือศพน้องอยู่กัมพูชา
ค่ะ
คือเมื่อวานมีข่าวว่าโดนเผาไปแล้วถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
จากเพื่อนเขาเลยอ่ะจากเพื่อนของต้าว่าต้าโดนเผาไปแล้ว โอ้นี่ถ้ากลับไม่ได้เนี่ยคือเท่ากับว่าก็ไม่รู้ว่าศพยังมีอยู่จริงไหมหรือกระดูกเอาไปทิ้งไหนแล้ว
ค่ะ